เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter พลังเย็นสูงสุด 36,000 BTU ให้อร่อย สดชื่น วิตามินซี 200% อยากมีเงินเก็บลองใช้สำหรับการเงินนี้จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษกลมกล่อมนะครับวันนี้ว่ากันนักนะครับมากนักนะครับทำงานมา 5-6 ปีกระแสข่าวหนาหูโดยเฉพาะเมื่อวานนี้กับการลาออกของกลุ่ม4กุมารรวมไปถึงนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีและนี่คือการปลดล็อกนี่คือกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การปรับคณะรัฐมนตรีซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าการปรับคณะรัฐมนตรีจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ที่สำคัญตอนนี้มีรายชื่อที่ถูกเปิดเผยออกมาเป็นรายชื่อของบุคคลภายนอกแล้วก็ตรงกับที่ท่านนายกให้สัมภาษณ์ด้วยว่าขณะนี้กำลังทาบทามบุคคลภายนอกเพื่อเข้ามาร่วมคณะรัฐมนตรีนะครับเดี๋ยววันนี้ติดตามรายละเอียดทั้งหมดกันว่าสถานการณ์หลังจากนี้มีการคาดการณ์กันไว้อย่างไรจะหนักหนาแค่ไหนกับการปรับคณะรัฐมนตรีที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่บรรยากาศเมื่อช่วงสายของวันนี้นะครับก็คือกลุ่ม4กุมารได้มีการยื่นหนังสือลาออกถึงนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยหนังสือลาออกของนายสมคิดจตุศรีพิทักษ์ด้วยแต่ก็ยืนยันนะครับว่าเป็นการตัดสินใจเองจากกันด้วยดีและที่สำคัญตอนนี้ยังไม่มองอนาคตทางการเมืองของตนเองขอพักผ่อนกันก่อนและก็เชื่อมั่นว่าท่านนายกน่าจะคัดเลือกบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาร่วมคณะรัฐมนตรีได้ครับ ช่วงสายวันนี้ครับนายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยนายสนธิรัตน์สนธิจิระวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและนายกอบศักดิ์ภูตระกูลรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เดินทางเข้ายื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโดยผ่านนายดิษทัศน์โหตรกิจเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับจากนั้นได้ร่วมกันแถลงข่าวโดยคุณอุตตมะกล่าวว่าการลาออกมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขณะที่คุณกอบศักดิ์ได้รับมอบหมายจากคุณสมคิดจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีให้นำหนังสือลาออกมายื่นพร้อมกัน โดยวันนี้ในการแถลงข่าวระบุว่าตอนนี้รู้สึกโล่งอก ทุกคนเห็นตรงกันว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะออกจากตำแหน่ง ให้ความคลุมเครือต่างๆนั้นหายไปช่วยลดแรงกดดันทางการเมืองที่มีต่อตัวนายกรัฐมนตรี จนอาจทำให้เกิดความชะงักในการบริหารบ้านเมืองได้และก็ยืนยันครับว่าเป็นการจากกันด้วยดีไม่ยึดติดกับตำแหน่งครับ
ขอขอบพระคุณท่านที่ได้ให้โอกาสให้ความไว้วางใจเรามาทำงานให้ชาติบ้านเมือง มาทำงานกับท่านนายกรัฐมนตรีนี่คือผมเชื่อว่าสำหรับผมนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พวกเราได้มา พวกเราก็มีเหตุผลของเรานะครับในการลาออกในครั้งนี้ ซึ่งเราเชื่อนะครับว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับการบริหารบ้านเมืองนะครับ การนำพาบ้านเมืองให้ผ่านพ้น วิกฤตทั้งหลายไปได้โดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ส่วน ใครจะมารับหน้าที่ต่อนั้นเนี่ยนะครับเราไม่ทราบได้ แต่ผมก็เชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรี ท่านมีความสามารถ แล้วท่านก็คงจะได้เฟ้น หาคนที่มีความสามารถมาร่วมทีมนะครับ
ขณะที่นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่คิดเรื่องของการตั้งพรรคการเมืองหรือว่ากลับเข้ามาทำงานการเมืองขอคิดเรื่องการพักผ่อนในตอนนี้ก่อนครับ
เรื่องความคิดตั้งพรรคการเมืองในวันนี้พวกเรายังไม่ได้คิด นะครับแต่พวกเรา มีความพร้อม ที่จะช่วยกันคิดเพื่อบ้านเมือง นะครับมีเรื่องบ้านเมืองเรื่องเพื่อสังคม ที่จะมีนั้นพวกเราไม่ได้ ทอดทิ้งหรือว่าจะไม่ มีส่วนในการที่จะช่วยนะครับอย่างที่ท่านอุตตมะได้พูดว่า มีอะไรที่เราสามารถเป็นประโยชน์ เราก็ยินดีในส่วนที่เราทำได้ แต่ในบทบาทการเมืองเนี่ยเราขอ พักบทบาทการเมืองในขณะนี้
ขณะที่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ถูกเปิดเผยมาจาก Facebook ของคุณวัฒนานานุ่มนะครับผู้สื่อข่าวสายทหารเปิดเผยว่าก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปที่ระยองเมื่อวานนี้มีการส่งข้อความทางไลน์ไปหาคุณสมคิดครับแล้วก็ระบุข้อความว่ารู้สึกลำบากใจรู้สึกแย่ไม่รู้จะพูดต่อหน้าอย่างไรและเมื่ออีกฝ่ายได้อ่านข้อความดังกล่าวก็โทรศัพท์กลับมาหานายกทันทีครับและสาระสำคัญที่มีการสนทนากันท่านนายกได้ให้เหตุผลว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งต้องปรับรัฐมนตรีทีมเศรษฐกิจด้วยเหตุผลทางการเมืองซึ่งนายสมคิดก็ตอบกลับว่าไม่มีปัญหาขอให้สบายใจได้รู้ถึงความจำเป็นเข้าใจว่าเป็นทางการเมืองนายกหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ต้องกังวลโดยส่วนตัวอยากอย่างที่ได้แจ้งกับนายกไว้แล้วว่าอยากกลับไปรักษาสุขภาพเพราะว่าตอนนี้สุขภาพแย่มากครับ ขณะเดียวกันวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์เปิดเผยถึงเรื่องของการลาออกของทั้ง 5 ท่าน แล้วก็ยอมรับนะครับว่าส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการเมืองครับ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษครับเพื่อไปติดตามโครงการสำคัญของรัฐบาล แล้วช่วงหนึ่งเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีของสี่กุมารและนายสมคิดลาออกจากตำแหน่ง โดยยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง รวมถึงปัญหาสุขภาพของนายสมคิดด้วยทำงานกันมา 5 ปี มีความผูกพันแล้วก็เสียดาย แต่ถือว่าเป็นการจบกันด้วยดี ต้องขอบคุณที่มาช่วยกันทำงานให้รัฐบาล
ผมไม่ได้มีอะไรกับท่าน นะผมก็ยังเคารพท่านเหมือนเดิมใช่ไหม แล้วสิ่งสำคัญที่สุดการทำงานของผมเนี่ยนะผมเป็นทหารมาเนี่ย ผมมีความ เขาเรียกอะไรความผูกพันนะกับคนที่ทำงานด้วยนะ แล้วดูที่ทำงานมาตั้ง5 ปีจะบอกว่าก็เสียดายใช่ไหมแต่มันก็จำเป็นใช่ไหมด้วยสถานการณ์ทางการเมือง นะผมเองก็ไม่ค่อยเคยแบบนี้หรอกแต่ผมก็จำเป็นต้องตัดสินใจเนาะ แล้วเราก็จากกันด้วยดีใช่ไหมไม่มีการให้ร้ายอะไรซึ่งกันเพราะว่าผมไม่เคยทำร้ายใคร
ส่วนการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับท่านนายกก็ย้ำว่าเรื่องของโควต้าของตนเองก็ยังมีโควต้าอยู่ที่จะเลือกเองนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างการทาบทามบุคคลภายนอกแล้วก็การปรับครม.จะต้องเสร็จเร็วขึ้นกรณีที่มีข่าวว่าแกนนำพลังประชารัฐมีการคัดค้านว่าไม่อยากได้คนนอกไม่เอาคนนอกมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเห็นควรให้เลือกคนในพรรคแทนจะดีกว่าท่านนายกก็ระบุว่าตรงนี้อยากจะให้ไปถามกับทางหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเองพร้อมกันนี้ย้ำว่าการปรับให้ถูกใจทุกคนนั้นคงจะเป็นไปไม่ได้ครับ ความชัดเจนเกิดขึ้นมากทีเดียวสำหรับการปรับคณะรัฐมนตรีอย่างที่ท่านนายกให้สัมภาษณ์นะครับกำลังทาบทามบุคคลภายนอกแล้วก็รวมไปถึงการปลดล็อกกุญแจสำคัญคือการลาออกของคุณสมคิดและก็กลุ่มสี่กุมารตอนนี้มีการเปิดเผยรายชื่อของบุคคลที่จะเข้ามาร่วมคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แล้วนะครับมีการเปิดเผยชื่อของนายปรีดีดาวฉายในฐานะรัฐมนตรีคลังแล้วก็อีกท่านที่ถูกพูดถึงก็คือชื่อของนายไพรินทร์ชูโชติถาวรในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานสถานการณ์เหล่านี้เป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ในที่สุดก็เดินทางมาถึงวันปิดฉากตำแหน่งรัฐมนตรีของนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์และกลุ่มสี่กุมารทุกอย่างต้องเป็นไปเช่นนี้ก็เพื่อเปิดทางให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาปรับครม.โดยปราศจากแรงกดดันเน้นสร้างภาพลักษณ์ที่ดีทั้งต่อรัฐบาลและพรรคพลังประชารัฐทำให้เวลานี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่พลเอกประยุทธ์ในการเลือกบุคคลเข้ามาเป็นทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ที่ต้องมาทำงานแก้ปัญหาเศรษฐกิจผ่าวิกฤตโควิด -19 ที่น่าสนใจคือใครจะมาแทนนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจซึ่งถือว่าเป็นผู้นำทีมเศรษฐกิจให้กับรัฐบาลมาเป็นเวลานานหลายปี ล่าสุดมีชื่อนายทศพรสิริสัมพันธ์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ซึ่งทำงานใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์ปัจจุบันช่วยดูเรื่องเงินกู้เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ 4 แสนล้านบาทโดยนายทศพรจะเกษียณอายุราชการในปีนี้พอดีสำหรับโผรายชื่อรัฐมนตรีทีมเศรษฐกิจที่คาดว่าจะเข้ามารับตำแหน่งที่ว่างลงปรากฏชื่อนายปรีดีดาวฉายประธานกรรมการสมาคมธนาคารไทยและกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกสิกรไทยเป็นเต็งหนึ่งที่คาดว่าจะเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแทนนายอุตมะสาวนายนโดยพลเอกประยุทธ์ชื่นชอบแนวคิดของนายปรีดีมานานโดยเฉพาะแนวคิดการจัดการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME ซึ่งเป็นนโยบายที่ผู้นำรัฐบาลให้ความสำคัญอย่างมากนายไพรินทร์ชูโชติถาวรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หนึ่งและอดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนคาดว่าจะเสียบแทนเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแทนนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์สำหรับตำแหน่งนี้เป็นที่หมายปองของกลุ่มสสภายในพรรคพลังประชารัฐโดยเฉพาะนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและนายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนอกจากนี้ดรีมทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ยังปรากฏชื่อนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาอดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บมจ. PTT Global Chemical และนายการตระกูลหุนอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปูนซีเมนต์ไทยซึ่งอาจกล่าวได้ว่าการตัดสินใจปรับทีมเศรษฐกิจครั้งนี้เป็นเดิมพันที่สำคัญต่อความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจอันจะเป็นโดมิโนส่งต่อไปยังความเชื่อมั่นทางการเมืองของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ว่าจะอยู่ต่อไปหรือไม่
ไปฟังความคิดความเห็นของนักวิชาการกันบ้างนะครับ ว่ามองอย่างไรสำหรับรายชื่อของครม.ชุดใหม่ที่ออกมาครับ รองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสวิวัฒน์นะครับนักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมือง มองว่ามีความเป็นไปได้ครับที่รายชื่อที่ปรากฏออกมา น่าจะเป็นทีมเศรษฐกิจใหม่ของรัฐบาล แต่การทำงานนั้นไม่ง่าย เพราะว่าผู้ที่เข้ามารับตำแหน่งตรงนี้ต้องรับมือกับการบ้านที่หนัก เพราะว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้ค่อนข้างวิกฤตแล้วครับ
คนที่จะเข้ามาใหม่นั้นผ่านรอบแรกไปก็คือผมคิดว่ายอมรับได้นะครับและคนประชาชนทั่วไปแต่ปัญหาก็คือว่าในการกระตุ้นเนี่ยนะฮะมันจะต้องมีการดำเนินต่อจากด้านของอาจารย์สมคิดจะต้องมีเรื่องของอะไรครับหนึ่งกระตุ้นให้ตรงประเด็นสองกระตุ้นในลักษณะที่รวดเร็ว สามสร้างมูลค่าเพิ่ม และสี่นะครับเป็นการกระตุ้นที่จะสามารถแค่สร้างความต่อเนื่อง ไปสู่ธุรกิจอันอื่นได้ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ถ้าเกิดกระตุ้นช้าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยมันจะช้าด้วยซึ่งจะสร้างปัญหาของการว่างงานเพราะฉะนั้นนี้ก็คือเป็นภารกิจของคนที่จะเข้ามาดูแลเรื่องทีมเศรษฐกิจซึ่งจะมีความยากเย็นอยู่ที่ตรงนี้ครับ
เขณะที่อีกท่านครับนายธีรชัยภูวนาถนรานุบาลอดีตรัฐมนตรีคลังระบุว่าผู้ที่จะเข้ามารับตำแหน่งนั้นจะต้องเคยผ่านงานระดับมหภาคมาก่อนเคยดูงานในภาพรวมของประเทศมากกว่าผู้ที่เคยบริหารงานในรูปแบบบริษัทเพียงอย่างเดียวเพราะว่าการบริหารเศรษฐกิจของประเทศเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ขนาดใหญ่ต้องมีความเข้าใจจะต่อแค่บางตัวไม่ได้เพราะว่าเกรงว่าอาจจะแก้ไขปัญหาได้ไม่ตรงจุดครับ
การที่เปลี่ยนทีมเศรษฐกิจเนี่ยมาใหม่เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะดีแหละนะฮะในส่วนที่ว่าขบวนการในการยึดหลัก ทฤษฎีในการใช้เนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปในเรื่องของการบริหารเศรษฐกิจ แต่ว่า คนที่จะมาแล้วมานำได้เนี่ยนะครับถ้ามองอะไรที่มันกว้างกว่าไอ้ความสามารถในการมองเพียงแค่ ดูแลบริษัทเนี่ยนะครับดูแลหน่วยงานเล็กเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าครับ
นายธีรชัยยังระบุด้วยนะครับว่านโยบายเศรษฐกิจของทีมเดิมที่ทำไว้เนี่ยเป็นนโยบายที่ผิดเหมือนไฟไม่ฟางไม่ได้สร้างความยั่งยืนทีมใหม่ที่เข้ามาควรรื้อทั้งหมดโดยต้องหาแนวทางกระจายรายได้ไปสู่รายย่อยและทำให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตัวเองได้ครับ จับตาและติดตามไปพร้อมกันนะครับสำหรับการปรับคณะรัฐมนตรีที่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนสิงหาคมนี้ปิดท้ายสั้นๆที่สถานการณ์โควิด -19 กับการแถลงของศบควันนี้ครับ คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบคเปิดเผยวันนี้มีผู้ป่วยเพิ่ม4รายนะครับเดินทางกลับมาจากต่างประเทศมาจาก UAE 2 รายอียิปต์1รายสหรัฐอเมริกา1รายทั้งหมดเข้าพักใน state quarantine มียอดผู้ป่วยสะสมรวมทั้งสิ้นจนถึงวันนี้ 3,236 รายรักษาหาย3รายหายป่วยสะสม 3,095 รายยังรักษาตัวอยู่83รายส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตคงที่ที่58รายครับ นี่คือสถานการณ์ของโควิด -19 ที่เกิดขึ้นล่าสุดวันนี้จากการแถลงของศบคนะครับแล้วก็เป็นทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมนนทกิจกลมกล่อมพร้อมด้วยทีม